สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของ ผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูที่มีต่อชาวลัคนาราศีกันย์ ซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์ก็มีราหูสถิตอยู่ในภพที่ 7 คือภพปัตตนิ เป็นการสถิตเล็งลัคนาของท่านมาตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2566 แล้วก็เล็งมายาวนานเป็นระยะเวลาถึง 18 เดือน เมื่อถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ก็เวลาประมาณ 9:44 น.ราหูก็จะโคจรย้อนจากราศีมีนเข้าไปสถิตที่ราศีกุม ก็เป็นราศีที่ราหูได้มาตรฐานทาง โหราศาสตร์ที่ดีก็คือเป็นมาตรฐานเกษตราธิบดี แล้วก็ราศีกุมนี้ก็เป็นภพเรือนที่ 6 เรียกว่าเรือนอริของชาวลัคนาราศีกันย์ ราหูจะสถิตอยู่ที่ราศีกุมนี้ก็เป็นระยะเวลาไปอีกประมาณ 18 เดือน ที่ผ่านมาแล้วในช่วง 18 เดือนก็เป็นช่วงเวลาที่ราหูเล็งลัคนาของท่านนั้นถือเป็นราหูที่ต้องเกณฑ์ พินทุบาทนะครับราหูเล็งลัคเช่นเดียวกับการที่มีดาวเสาร์เล็งลัคนา ซึ่งการเล็งลัคนาเช่นนี้โบราณอาจารย์ท่านก็จะเรียกว่าเป็นเสาหรือ ราหูที่เบียนดวงชะตาหรือเรียกว่าเป็นดวงแตก ซึ่งโหรบางท่านก็จะ เรียกว่าสำหรับเสานะครับก็จะถือว่าเป็นดวงแตกไปแต่ถ้าเป็นราหูเล็งลัคนาโหรผู้ใหญ่หลายท่านก็จะมองว่าโทษทุกข์ก็ เบาบางกว่าที่ดาวเสาร์เล็งก็เรียกว่าเป็นแค่ระดับดวงร้าวเท่านั้น แต่โทษทุกข์ที่ได้รับก็คือความอึดอัดใจความไม่สบายใจ หรือมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกับคู่ครอง คู่ครองอาจเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีความรู้สึกอึดอัดหนักหน่วงหนักใจในเรื่องของครอบครัวคู่ครอง เรื่องราวของปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ท่านต้องเผชิญมานั้นก็เปรียบเสมือนกับคนที่เทินหินเอาไว้บนศีรษะตลอดเวลาตามตำแหน่งของภพที่เล็งมายังลัคนาก็คือภพปัตตนินั่นเอง เมื่อเป็นราหูจรมาเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเวลา 18 เดือนที่ผ่านมาท่านก็ได้รับผลกระทบเต็มๆจากเกณฑ์ที่กล่าวมาแล้วก็คือเกณฑ์ราหูพินทุบาทแต่ราหู ในราศีมีนก็เป็นราหูที่ไม่รุนแรงนัก เพราะว่าไปอาศัยอยู่ที่บ้านของดาวพฤหัสบดี ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ที่ผ่านมาก็ไม่หนักหน่วง จนเกินไปอาจจะบางช่วงก็ถึงกับโล่งใจเบาใจลงไป ยิ่งถ้าเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ที่ 18 เดือนที่ผ่านมาท่านมีสติเตรียมตัวตั้งรับมาดีก็คงไม่เจอปัญหาอะไรมาก ในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกันย์ที่เรียกว่าอยู่ในสถานะโสดท่านก็จะมีโอกาสได้พบกับคู่ครอง ส่วนท่านที่มีคู่ครองคู่สมรสอยู่แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือมีเหตุให้ท่านต้องจากกันสักระยะเวลาหนึ่งก็เป็นการแยกย้ายกันชั่วคราวด้วยลักษณะการแยกแบบนี้นี่เองที่เมื่อตอนต้นผมถึงได้กล่าวไว้ว่า อาจารย์โหรผู้ใหญ่หลายท่านจึงเรียกดวงชะตาที่ถูกราหูเล็งว่า ไม่ถึงระดับดวงแตกแต่เป็นแค่ดวงร้าวเท่านั้นเอง นอกจากนี้ในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกันย์หลายท่านก็อาจจะต้องประสบพบเจอกับปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองหรือสุขภาพของคู่ครองคู่สมรส ถ้าหากว่าท่านตรวจเช็ค สภาพร่างกายของท่านให้สม่ำเสมอเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนหรือตรวจพบ โรคภัยไข้เจ็บใดๆแล้วถึงแม้จะมีอาการเล็กน้อยก็รีบทำการรักษาโดยเร็วท่านก็จะผ่านช่วงเวลา 18 เดือนที่ผ่านมาโดยไม่ลำบากยากเข็ญนัก สำหรับการโคจรย้ายราศีของราหูในวันที่ 5 พฤษภาคม ก็ทำให้ในช่วงเวลา 18 เดือนข้างหน้านี้ จะมีภพเรือนต่างๆของชาวลัคนาราศีกันย์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของราหูโดยตรงนะครับซึ่งก็จะขอ อธิบายถึงเป็นการเพิ่มเติมความรู้พื้นฐานทางโหราศาสตร์ไทยเพื่อท่านที่ได้ติดตาม รับชมรับฟังอยู่ก็จะได้มีเรียกว่า ความรู้เอาไว้รู้ไว้ก่อนไปพบโหร ภพแรกที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือภพอลิของชาวลัคนาราศีกันย์ซึ่งก็จะตรงกับที่ราศีกุมซึ่งเป็นราศีที่ราหูจะโคจรโยกย้ายไปสถิตอยู่เป็นระยะเวลายาวนานไปประมาณ 18 เดือนนั่นเอง แล้วก็ถือว่าราศีกุมนะครับตามหลักการของโหราศาสตร์ก็เรียกว่าเป็นบ้านของราหูด้วยเช่นกัน สำหรับภพอรินั้น ก็จัดว่าเป็น1ใน3ของทุกสถานภพของดวงชะตาของทุกๆบุคคล ร่วมกับภพมรณะและก็ภพวินาศ ภพอริก็เป็นภพเรือนที่มีความหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรื่องของหนี้สินเรื่องของความเหนื่อยยากลำบากหรือสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากีดกั้นขัดขวางความสำเร็จภพที่สองที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือภพวินาศของชาวลัคนาราศีกัน ก็คือที่ราศีสิงห์ซึ่งมีพระอาทิตย์ ดาวพระเคราะห์คู่คราดของราหูเป็นเจ้าเรือนอยู่เมื่อราหูย้ายไปสถิตที่ราศีกุมแล้วก็จะส่งกระแสอิทธิพล เล็งไปยังราศีที่อยู่ตรงกันข้ามก็คือที่ราศีสิงห์ ภพวินาศก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าเป็นหนึ่งในสามทุสถานภพของดวงชะตาด้วยเช่นกัน ก็จะเป็นภพเรือนที่มีความหมายถึงเรื่องราวของปัญหาที่คาดไม่ถึงความสิ้นเปลืองความเสียหายเรื่องของความลับเรื่องของคดีความเรื่องการแอบแฝงไม่เปิดเผยหรือเป็นการสนับสนุนแบบลับๆหรือเป็นเรื่องของการอยู่เบื้องหลัง ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นี้เมื่อราหูโคจรย้อนจากราศีเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพอริของชาวลัคนาราศีกัน แล้วก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าเป็นบ้านของราหูด้วยเช่นกัน การโคจรลักษณะนี้ก็ทำให้ราหูโคจรพ้นจากสภาพของนักเลงไปอยู่วัด ออกมาเป็นนักเลงได้กลับบ้านแทนนะครับ หลังจากต้องผ่านพบกับราหูพินทุบาทกลายเป็นคนดวงร้าวมาประมาณ 18 เดือนเมื่อราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมภพที่ 6 คือภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีกันก็ถือว่า ราหูในภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่ดีเป็นราหูที่มีความเข้มแข็งเพราะว่าสถิตอยู่ในเรือนของตนเองอีกด้วยตำราโหราศาสตร์แต่โบราณก็จะกล่าวถึงราหูที่มาสถิตอยู่ในภพอริเอาไว้ว่า เป็นหกจะได้ลาภอย่าคิดหยาบผิดใจเขา ราหูสถิตในภพเรือนที่ 6 คือภพอรินี้ โบราณอาจารย์ท่านจะมีชื่อเรียกเอาไว้เฉพาะนะครับว่าเป็นราหูขันธพลจัดเป็นราหูที่ให้คุณมากในรอบ 18 ปี เป็นราหูแห่งพละกำลังแล้วก็ในกรณีนี้ยังเป็นราหูที่ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีอีกด้วยก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสมากที่จะได้รับความสมบูรณ์พูนสุข มีครรลองชีวิตที่มีความหรูหรามากขึ้น ชาวลัคนาราศีกันบางท่านถึงแม้จะมีศัตรูคู่แข่งขัน แต่ศัตรูหรือคู่แข่งขันต่างๆ ของท่าน ก็จะทำอะไรท่านไม่ได้เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเอง ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเวลา 18 เดือนข้างหน้านี้ หากท่านต้องประสบ เพศภัยใดๆก็จะแคล้วคลาดถ้าเผชิญอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามาท่านก็จะสามารถแก้ไขให้ลุล่วงไปได้แบบสบายๆเรียกว่าท่านมีโอกาสที่จะเอาชนะศัตรูและก็อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาสูงมาก ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านที่มีอาชีพ รับราชการก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น หรือบางท่านก็อาจจะได้รับการเรียกว่าต่ออายุในตำแหน่งนั้นๆหรือต่ออายุราชการ ช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกันย์จัดว่าเป็นชาวลัคนาราศีที่มีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงกันข้าม สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ต้องแบกรับภาระหนี้สินอยู่ในช่วงเวลา 18 เดือนข้างหน้านี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการที่ท่านจะวางแผนบริหารจัดการเรื่องหนี้สิน หรือจัดการเคลียร์หนี้สินต่างๆส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ท่านที่ไม่มีหนี้สินก็มีโอกาสนะครับที่ท่านจะได้รับอนุมัติเงินกู้เพื่อมาลงทุนในกิจการการค้าหรือในโครงการธุรกิจใหม่ๆตามที่ท่านได้คาดหวังหรือว่าท่านเองได้วางแผนเอาไว้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาทองที่ชาวลัคนาราศีกันย์ ท่านจะมีพลังแฝงที่จะทำเรื่องต่างๆที่ท่านเคย มีความใฝ่ฝันเคยมีความตั้งใจเอาไว้ ท่านจะสามารถทำเรื่องราวเหล่านี้ให้เป็นความจริงขึ้นมาได้ในช่วงเวลา 18 เดือนข้างหน้านี้ชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีเรื่องราวเป็นคดีความฟ้องร้องติดพันค้างคากันอยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องคดีความต่างๆที่ค้างคาอยู่เหล่านี้ให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่ชาวลัคนาราศีกันย์ที่ต้องการแก้ไขปัญหา ต่างๆที่กล่าวมาด้วยตนเองนะครับก็ต้องเตือนว่าท่านต้องระมัดระวังในด้านการไปพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆเหล่านี้ สิ่งสำคัญถ้าหากท่านไปเจรจาเองท่านก็ควรลดอัตราของตัวท่านเองลงถ้าท่านไม่แน่ใจว่าท่านจะสามารถกระทำได้ก็ขอแนะนำว่าท่านควรหาคนกลางเป็นผู้แทนหรือตัวแทนของท่านให้ไปทำการพูดคุยเจรจาแทนตัวท่าน หรือปล่อยให้เป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายฝ่ายกฎหมาย หรือสำนักงานทนายความที่ท่านมอบหมายไปเป็นผู้ดำเนินการแทนท่านก็จะ ดีกว่าไปแสดงอัตตาของตัวเองแล้วก็จะเป็นการ ทำให้เรื่องราวบานปลายไม่จบ เรื่องที่ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วเล็กน้อยก็คือเรื่องของ อัตตาหรือความมีอีโก้ความเป็นตัวตนของท่านที่จะแสดงออกมาสูงไม่ว่าการแสดงออกโดยการใช้คำพูด โดยการใช้วาจาในการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นๆซึ่งก็จะเป็นการแสดงออกโดยที่ท่านเองก็ ไม่รู้ตัวเป็นเหตุนะครับให้ คนอื่นๆรอบข้างท่านอาจจะเกิดความไม่สบายใจไม่พอใจหรือเริ่มต้นทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นซึ่งหากเกิดเรื่องราวขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสมากที่เรื่องราวเหล่านี้จะบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาหรือต้องกลายเป็นเรื่องราวของคดีความ ท่านจึงควรมีสติรอบคอบระมัดระวังการใช้ กายกรรมหรือวจีกรรมของตัวท่านเองให้ดีการกระทำใดๆที่ท่านสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ได้ท่านก็ควรจะหลีกเลี่ยงเสียนะครับอย่างที่ผม กล่าวมาในตอน ต้นก่อนหน้านี้ว่า ท่านสามารถที่จะใช้ตัวแทนของท่านไป เจรจาไปพูดคุยได้นะครับ โดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีกันย์ก็ถือว่าเป็นชาวลัคนาราศีที่มีครรลองชีวิตอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเมื่อมีการโยกย้ายราศีของราหูมายังราศีกุม ชาวลัคนาราศีกันย์แต่ละท่าน จะเป็นอย่างไรในช่วง 18 เดือนข้างหน้านี้ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกกับท่านว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยอีกส่วนหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของปัจจุบันกรรมที่แต่ละท่านเป็นผู้กระทำเพราะโอกาสที่ดีมาถึงชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านเท่ากันและถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในรอบ 18 ปีเลยทีเดียวก็ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีกันย์ ระลึกถึงคำของโบราณอาจารย์ที่ได้กล่าวถึงราหูเมื่อโคจรมาสถิตในตำแหน่งที่ดีๆเช่นนี้คือราหูขันธพลนะครับโบราณอาจารย์ท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าราหูที่ดีดวงก็เปลี่ยนทั้งกระดาน ซึ่งโอกาสที่จะเกิดราหูที่ดีเช่นนี้ในการโคจรรอบจากราศี 18 ปีของราหู คือราหูโคจรครบรอบ 12 ราศีก็ใช้เวลาประมาณ 18-19 ปีซึ่งโอกาสที่จะเกิดราหูที่ดีเช่นนี้สำหรับแต่ละชาวลัคนาราศีนั้นก็จะมีอยู่เพียง ไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับอาจจะปีครึ่งหรือ3ปีเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ต่อเนื่องยาวนานด้วยนะครับก็จะมาทีละปีครึ่งปีครึ่งหรือครั้งละ18 เดือนเท่านั้น แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านต้องเข้าใจว่า ราหู ที่โคจรย้ายราศีนั้นถึงแม้ในภาพรวมก็จะส่งผลที่เป็นคุณแต่ก็ต้องระลึกเอาไว้ถึงเสมอว่าส่วนหนึ่งก็จะมีกระแสอิทธิพลในด้านลบควบคู่ไปด้วยเสมอ ถึงแม้กรณีนี้ราหูจะอยู่ในเรือนของตนเองก็ตาม ถือว่าเป็นราหูที่เข้มแข็งก็ตาม แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านก็ ไม่ควรจะถือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะวางเฉยหรือใช้ครรลองชีวิตท่านด้วยความประมาทได้ ท่านต้องมีสติ ต้องรู้จักยั้งคิดในการกระทำต่างๆด้วยความระมัดระวังรอบคอบและก็ข้อสำคัญดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของตัวท่านและก็ลูกหลานบริวารของท่านเองให้ดีก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมอิทธิฤทธิ์ของราหูขันธพลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเอาชนะศัตรูและอุปสรรคปัญหามีโชคลาภตามระดับวาสนาในพื้นดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอนนอกจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับการโคจรย้ายราศีของราหูแล้วชาวลัคนาราศีกันย์ท่านต้องระลึกถึงเสมอว่าในดวงชะตาของท่านนั้นไม่ได้มีแค่ราหูเพียงดวงเดียวแต่ยังมีดาวพระเคราะห์อื่นๆอีกถึง9ดวงที่ส่งผลต่อครรลองชีวิตของท่านด้วยเช่นกัน ดาวต่างๆเหล่านี้อาจจะมาช่วยส่งเสริมคุ้มครองป้องกันปกป้องคุ้มภัยให้ครรลองชีวิตของท่านดีขึ้นไปหรือส่งผลกระทบไปในทิศทางที่หักล้างกับความดีของ ราหูก็ได้และส่วนหนึ่ง ที่ต้องไม่ลืมนะครับผมก็กล่าวไปแล้วก็คือ ผลจากปัจจุบันกรรมที่ชาวลัคนาราศีกันย์แต่ละท่านได้กระทำการไปด้วย ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์จึงควรพิจารณาคำพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวพระเคราะห์อื่นๆประกอบด้วย เนื่องจากว่าในปี 2568 นี้มีดาวพระเคราะห์สำคัญสำคัญหลายดวงเลยทีเดียวที่มีการโคจรย้ายราศี และโคจรย้ายราศีกันเรียกว่าหลายครั้งด้วยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งส่งผลในทางที่ดีและส่งผลในทางที่ไม่เป็นคุณต่อชาวลัคนาราศีกันย์ ก็ดาวสำคัญดวงใหญ่ๆอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์ ที่ใกล้ๆจะโคจรมาเล็งลัคนาท่านเมื่อดาวเสาร์เล็งก็จะตกเกณฑ์พินทุบาทหรือดวงแตกซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์ควรใส่ใจ ติดตามเรื่องราวการโคจรย้ายราศีของ ดาวพระเคราะห์ต่างๆเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านจะได้เตรียม ความพร้อมในการตั้งรับของตัวท่านเอง สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันย์ควรกระทำอย่างยิ่งในช่วงเวลาเช่นนี้คือการเก็บเกี่ยวและก็กอบโกยผลกระทบ ในด้านบวกจากราหูที่มาให้คุณต่อท่านเอาไว้ให้มากที่สุดพอเมื่อถึงช่วงเวลาที่ดาวพระเคราะห์ต่างๆเช่นดาวเสาร์หรือดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่มุมอับในพื้นดวงชะตาของท่านแล้ว ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านก็จะได้มี กำลังในด้านต่างๆที่ท่านได้เก็บสะสมเอาไว้มาคอยช่วยเหลือคอยช่วยประคับประคองให้ครรลองชีวิตของท่าน สามารถดำเนินไปได้ตามปกติหรือใกล้เคียงกับสภาวะปกติให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ราหูเพิ่งจะโคจรย้ายราศีใหม่ๆนะครับ ช่วงไตรมาสที่2ไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ของปีนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองที่ชาวลัคนาราศีกันย์ อย่าลืมนะครับต้องกอบโกยและก็เก็บเกี่ยวผลดีให้มากที่สุดก่อนที่จะจบเรื่องราวผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูต่อชาวลัคนาราศีกันย์ในคลิปนี้นะครับก็มีเรื่องราวที่เป็นเกร็ดน่าสนใจทางโหราศาสตร์ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านได้สังเกตแล้วก็บันทึกเอาไว้ในหลายๆตำราว่า ในพื้นดวงชะตานะครับพื้นดวงชะตาใดที่มีราหูสถิตอยู่ในภพที่6คือภพอริโดยสถิตอยู่โดดๆเพียงดวงเดียวนะครับ คือหมายถึงว่าในราศีนั้นก็มีเพียงราหูสถิตอยู่เพียงดวงเดียวก็จะส่งผลให้เจ้าชะตามีความสมบูรณ์พูนสุขสามารถเอาชนะศัตรูและอุปสรรค เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว แต่ถ้าในพื้นดวงชะตาราศีนั้นนะครับซึ่งเป็นราศีที่6จากลัคนา มีดาวพระเคราะห์อื่นๆเข้ามาสถิตร่วมอยู่กับราหูด้วยก็ต้องพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างราหูกับดาวพระเคราะห์นั้นๆว่าเป็นการช่วยเสริมหรือช่วยลดทอนผลคุณของราหู แต่โบราณอาจารย์ก็ยังถือว่าราหูในภพเรือนที่6หรือราหูขันธพลนั้นก็เป็นราหูที่ ไม่ว่าจะสถิตดวงเดียวหรือหลายดวงนะครับก็ถือว่าเป็นราหูที่ดีทำให้เจ้าชะตามีความสมบูรณ์พูนสุขนั่นเองก็เป็นเกร็ดสำหรับ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงราหูจรแต่ว่าจริงๆแล้วก็ทุกชาวลัคนาราศีนะครับลองสังเกตพื้นดวงชะตาของท่านถ้ามีราหูสถิตในภพที่6ท่านก็จะได้เรียกว่า อุ่นใจมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาคุยในตอนของชาวลัคนาราศีกันย์ ก่อนที่จะจบกันลงไป ซึ่งสุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันและบุตรหลานบริวารรอบข้าง ประสบกับความสุขเกิดความเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภได้รับความสำเร็จในทุกๆด้านจากราหูขันธพลที่โคจรมาสถิตในภพเรือนที่ 6 ตลอดช่วงระยะเวลา 18 เดือนข้างหน้านี้ตลอดไป สวัสดีครับ